ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ร้านคลองถมบ้านหม้อพะเยาครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกครับเรามีของสะสมของค้างสต็อกของดีของถูก นำมาจำหน่าย แล้วก็มามอบแบ่งปัน กับพี่น้องเราครับสายที่ชอบเครื่องเสียงครับ ร้านคลองถมบ้านหม้อพะเยาครับเราอยู่บนถนนบายพาสอุบาลีจังหวัดพะเยานะครับ ตรงสี่แยกบ้านสันปนาดครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง เจ็ด ห้า แปด สอง ครับครบเครื่อง เรื่องเครื่องเสียงนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ได้กรุณาอุดหนุนกันมาครับร้านเราเปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสองทศวรรษครึ่งแล้วนะครับถ้าเป็นคนก็เป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วนะครับแต่งงานไปแล้วนะครับ เอาละครับวันนี้เรามีสินค้านะครับเรียกว่าเป็นสินค้า ที่อยู่ในเมืองนอกแต่ มานำเข้ามานะครับที่เมืองไทยแล้วก็ยังไม่ได้ผ่านการ ใช้งานที่เมืองไทยครับแต่ว่าเป็นสินค้ามือสองมาจากญี่ปุ่นครับเขาเรียกว่าลำโพงบาซูก้านะครับตัวนี้ครับ ก็จะมีทั้งซ้ายและขวานะครับตัว เอ่อ ตัวตัวตัวลำโพงเนี่ยครับก็จะเป็น พลาสติกอย่างหนาเลยครับเป็น เอ่อ เอ บี เอส นะครับเหมือนกับเหมือนกับกันชนรถยนต์ยังไงไม่รู้นะครับมีความหนามากแล้วก็น้ำหนักดีมากเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงจะอยู่สองด้านนะครับ ซ้ายขวานี้นะครับแล้วก็จะให้โทนเสียงนะครับไปยังเสียงกลางนะครับขึ้นไปทางเสียงแหลมหรือ tweeter นั่นเองครับ เสียงหวานนะครับถือว่า ผิวเลยนะครับแล้วก็มีความละเอียด ของ เนื้อเสียงโดยเฉพาะเสียงร้องก็จะมีความหนานะครับของเสียงร้องเพราะฉะนั้นท่านใดที่บ้านของท่านนะครับ เอ่ออาจจะมีเสียงเบสมัน มันท่วมออกมาและทีนี้เสียงกลางท่านอาจจะไม่ได้นะครับหรือว่าท่านใด ที่ชอบใน เสียงร้องที่ชัดเจนหวาน ละมุนหูอย่างเงี้ยนะครับฟังแล้วไม่ล้าหูนะครับ ก็ สามารถที่จะ สั่งซื้อได้นะครับอันนี้นะครับท่านสามารถที่จะ เอาไปใส่ข้างละ หนึ่งตัวนี้เลยก็ได้ครับหรือเอาไปแค่ ตัวเดียวก็ได้แล้วก็เสียบนะครับเข้าไปสายลำโพงทั้งซ้ายทั้งขวานี้ได้เลยนะครับสามารถได้เลยได้ผมเทสไปแล้วนะครับเสียงดีมาก นะครับอันนี้นะครับเราขาย นะครับ ตัวละ สี่ ร้อย แปดสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับลำโพงบาซูก้าเป็นลำโพงของญี่ปุ่นนะครับจะไม่ผ่านการใช้งานในเมืองไทย ผมเก็บสะสมลำโพงตัวนี้มาเนี่ย โอ้น่าจะประมาณสักสิบปีแล้วครับท่านครับก็ มีความรักในนี้เนื่องจากว่าพื้นที่บ้านเรามันคับแคบไปนะครับ แล้วก็ เราก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ให้กับพี่น้องของเรานะครับได้ ได้ใช้กันว่างั้นเถอะครับ ก็ขออนุญาตขายในราคาที่ถูกมาก อันนี้ถ้าเป็น ซื้อของใหม่ ตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สามถึงสี่พัน บาทนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงค่อนข้างกึ่งไปทาง mid-end เลยนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่สองตัวครับ ท่านจะสามารถซื้อที่ ไปใช้ทั้งสองตัวเลยก็ได้เซตหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านจะซื้อไปหนึ่งตัว เพื่อที่จะไปต่อซ้ายขวาได้เลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแล้วครับเวลาเราไปต่อซ้ายขวาเนี่ย มันก็มีความรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับเหมือนการเป็น center ไป เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็ใช้ทั้งสองตัวนะครับ ก็คือไปต่อลำโพงได้ ซ้ายขวา แอล อาร์ ได้เลยนะครับ อันนี้ ก็สภาพก็ตาม การใช้งานมาแล้วนะครับ เหมือนจากมาจากเมืองนอกเหมือนกันนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับครับผมลำโพงใช้ได้เลยนะครับ มีน้ำหนัก มากเลยทีเดียวครับและที่สำคัญก็คือ ลำโพงประเภทนี้ข้อดีคือว่ามันมันไม่ผุเพราะว่ามันไม่ได้ทำจากไม้เป็น เอ พี เอส อย่างหนาครับอย่างหนาเลย เคาะในอย่างหนาเลยครับครับเสียงดีมากครับเสียงดีมากเสียงโทน ออกไปทางกึ่ง mid-end เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรา ผมพูดตรงๆลำโพงอย่างเงี้ยครับเฉพาะลำโพงสองดอกเนี่ย ถ้าเป็นลำโพงกึ่ง mid-end เนี่ย ที่เขาขายกันมือสองกันราคาเป็นพันไปแล้วครับ อันนี้นะครับเราขายท่านเพียง สี่ร้อย แปดสิบ บาทนะครับ ต่อหนึ่งตัวนะครับ ต่อหนึ่งตัวนะครับ โอเค เอาละผ่านไปหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้นะครับเป็น ลำโพง ที่คล้ายๆกับลำโพง ของบาซูก้าเมื่อสักครู่นี้ครับ แต่นี่เป็นลำโพงที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมทำโรงงานทำตู้ลำโพงเองครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ค่าแรงมันขยับไปไกลนะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำครับ เป็นลำโพงนี้จะมีทั้งหมดอยู่ สามดอกนะครับ มีเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลม นะครับ ก็คือเสียงกลางสองดอกเสียงแหลมหนึ่งดอกนะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดครับที่เครื่องเสียงที่บ้านของท่าน ติดขัดและมีปัญหาเรื่องเสียงกลางกับแหลมเนี่ย มันอาจจะไม่คมอย่างเงี้ยครับ หรือว่าท่านใดที่ อยากได้เสียงกลางนะครับ ฟังออกมาเป็นเม็ดเสียง ฟังออกมาเป็นเสียงกลางที่มัน หนาหูนะครับหมายถึงว่ามันฟังแล้วมันได้เนื้อได้เนื้อของเสียงกลางเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ลำโพงที่บ้านเราที่ออกแบบมาเนี่ยเขาก็เอาใจคนฟังเสียงเบสมานะครับเวลาเปิดเพลงมาในเบสมันจะท่วมมาเลยตุ้ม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 นะครับแต่พอไปฟังเนื้อหาสาระ ไปฟังแบบนานๆเข้าเนี่ยมันจะล้าหูนะครับ เหมือนกับเราฟังเพลงเอ่อเบสหนักๆฮะอย่างเช่นพวก เอ่อเฮฟวี่เมทัลหรือพวกฮิปฮอปเบสลงลึกๆนะครับเราฟังได้ประมาณ สี่ห้าเพลงแล้วก็ล้าหูครับแต่ถ้าว่าฟังเพลงออกแนวสบายๆเพลงแจ๊สนะครับ ฟังได้ทั้งวันครับก็นี่ก็เหมือนกันครับเป็นตัวตอบสนองนะครับ ให้กับ ท่านที่ ชื่นชอบเสียงกลางแล้วโดยเฉพาะไม้เนี่ยเราใช้ไม้สิบหกมิลนะครับน้ำหนักหนักมากอันนี้น่าจะหนักประมาณสามกิโลสี่กิโลเลยนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับผมว่าน่าน่าน่าจะได้นะครับ แล้วก็ เป็นของเก่าเก็บนะครับเป็นของที่ผมสะสมมามาทำมาเพื่อเพื่อไว้ใช้เอง นะครับตอนนี้ก็อย่างว่าครับไม่มี พื้นที่ในบ้านเราก็อยากจะแบ่งปันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ ผมขออนุญาตจำหน่ายเป็นคู่เลยนะครับ นี่นะครับ ในคู่หนึ่งเลยนี่นี่นี่ ท่านก็เอาไป เอ่อที่บ้านก็ไปใส่วางซ้ายขวาได้เลยครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมี ที่ใส่ลำโพงนะครับเสียบเข้าไปซ้ายขวาก็ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ นะครับลำโพงหนักมากนะครับ อันนี้ขายเป็นคู่แล้วกันครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็มาดูได้ที่ ร้านคลองถมบ้านหม้อพะเยาครับถนน บายพาส บาลีครับจังหวัดพะเยานะครับสี่แยกบ้านสัมปนาดนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง เจ็ด ห้า แปด สอง นะครับและผมก็ต้องขอย้ำนะครับว่าร้านคลองถมบ้านหม้อพะเยาเราเนี่ยครับไม่มีสินค้ามือสองแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ที่เอามาเนี่ยเป็นของสะสม เป็นของเก่าเก็บครับก็มาแบ่งปันนะครับ ให้กับพี่น้องเราได้ใช้ของดีๆราคาถูกๆผมพูดตรงๆลำโพงคู่นี้นะครับ ถ้าเริ่มทำตั้งแต่นับหนึ่งนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ข้าวของค่าแรง ตอนนี้ค่าแรงเราสี่ สี่ร้อยบาทนะครับ ก็เผลอๆทำสองวันนะครับลำโพงแค่นี้นะครับ ก็ค่าแรงก็ปาไปแปดร้อยแล้วครับยังไม่รวมข้าวของเลยครับเพราะฉะนั้น ท่านที่มาซื้อราคาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทผมว่า คุ้มค่านะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์นะครับร้านคลองถมบ้านหม้อพะเยาของเรานะครับเป็นร้านจำหน่ายเครื่องเสียง และมีเครื่องเสียงครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาราโอเกะห้องประชุมทั้ง meeting แล้ว พี เอ แล้วเสียงตามสายไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนไร้สาย แล้วก็ อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงพวกสายสัญญาณมีครบนะครับ ลำโพงก็มีครับลำโพงที่จะต้องไปประกอบเองหรือ ดี ไอ วาย หรือว่าเครื่องเสียงรถยนต์ก็มีครับ เป็นอันว่าถ้านึกถึง เรื่องเครื่องเสียง ให้นึกถึงร้านคลองถม บ้านหม้อพะเยานะครับย้ำนะครับว่าคู่นี้นะครับผมไม่ลดแล้วนะ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับ แล้วก็คู่นี้นะครับตัวนี้ตึงตัว สี่ร้อยแปดสิบบาทครับถูกมากแล้วในประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะมี <laughs> ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับไม่ผมอยู่ในวงการลำโพงเครื่องเสียงมาไม่เคยเห็นลำโพงบาซูก้าสูงนี้เลยนะครับนี่เป็นของนอกมาจากญี่ปุ่น และยังไม่ได้มีการใช้งานในเมืองไทยเลยก็อยู่ที่ผมนี่แหละ นะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็ติดต่อมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ